สายทุเรียนต้องไม่พลาดค่ะ เพราะว่าหนุ่มพังงาได้มีการเปิดตัวสวนทุเรียนสายพันธุ์ดี ปลูกแบบยกโคกแทนสวนพาราเก่านะคะ เพื่อเป็นการเตรียมเรื่องของการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ ที่สวนทุเรียนในพื้นที่ของบ้านบางแสกหมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งคาโงก อำเภอเมืองจังหวัดพังงานะคะ เป็นสวนทุเรียนที่มีพื้นที่ประมาณ 12 ไร่ ปลูกทุเรียนสายพันธุ์ชื่อดังของจังหวัดพังงา ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสาริกา ทุเรียนทองตำตัว แล้วก็ทุเรียนหมอนทอง โดยเฉพาะทุเรียนทองตำตัวนะคะ เป็นแชมป์ทุเรียนพื้นบ้าน ซึ่งไม่รวมทุเรียนสาริกานะคะ เป็นของดีจังหวัดพังงาเลยค่ะในปี 2558 ที่กำลังให้ผลผลิต ซึ่งในปีนี้ไม่ใช่ปี 2558 ปี 2568 นะคะ ได้มีกำลังในการผลิตที่จะเริ่มแก่จัด โดยตัดออกมาจำหน่ายแจกจ่ายให้กับบรรดาผู้ที่ชื่นชอบทานทุเรียนได้ลิ้มลองรสชาติ ทุกคนที่ได้ลิ้มลองต่างก็บอกว่ารสชาตินั้นอร่อยเนื้อสัมผัสไม่แตกต่างไปจากต้นแม่ที่บ้านตำตัวอำเภอตะกั่วป่าได้ผลนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 หลังจากปลูกมาแล้ว 6 ปี ขณะที่ผลผลิตอยู่บนต้นนั้นก็จะเตรียมตัดในช่วงของกลางเดือนนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งบรรยากาศในสวนนะครับต้องบอกว่าสวยงามไปด้วยธรรมชาตินะครับล้อมรอบไปด้วยสวนยางพาราและก็สวนปาล์มน้ำมันนะครับแถมยังมีลำธารนะครับที่เป็นต้นน้ำของคลองพังงาขนาบทั้งสองข้างของสวนอีกด้วยโดยสวนดังกล่าวนะครับก็ได้รับเปลี่ยนแปลงนะครับจากสวนยางพาราของครอบครัวหันมาปลูกเป็นสวนทุเรียนแปลงใหญ่เมื่อ 6 ปีที่แล้วอย่างที่คุณวรวรรณบอกไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับให้เข้ามาเที่ยวมาชมนะครับมาชิมนะครับรวมถึงช็อปก็คือการซื้อทุเรียนหรือว่าผลไม้ในสวนกลับไปด้วยนะครับถึงในส่วนของช่วงของฤดูการผลิตนี้นะครับสำหรับผลของผลิตที่ทุเรียนนะครับเป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับจะมีการตัดจำหน่ายในช่วงของกลางเดือนนี้ครับซึ่งก็จะขายนะครับกิโลกรัมละ200 บาทหากคุณผู้ชมสนใจนะครับสามารถที่จะโทรไปสั่งจองหรือว่าโทรไปสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับ 0810912740 ครับย้ำอีกครั้งครับ 0810912740 นะครับใครอยากจะริมรสชาตินะครับสำหรับทุเรียนอะไรนะครับคุณวรันเมื่อกี้สายพันธุ์ทองตำตัวก็สามารถที่จะไปชิมได้นะครับ